สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เอาเรื่องราวของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของมาฝากกันค่ะ ถือว่าเป็นรถไฟทางคู่สายประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ ซึ่งรอคอยมากว่า 60 ปี และพศนี้ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดประมูลไปแล้ว มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาไปแล้ว แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังต่อข้อชี้แจงของการรถไฟแห่งประเทศไทย ก่อนอื่นนะคะ ไปฟังภาพรวมของโครงการกันก่อนค่ะ เส้นทางรถไฟสายนี้นะคะ ใช้เวลาดำเนินการยาวนานมาตั้งแต่เริ่มศึกษาโครงการเมื่อปีพ.ศ. 2503 ผ่านรัฐบาลมาหลายยุคนะคะ มีการปรับนโยบายหลายต่อหลายครั้ง จากหลายปัจจัยทั้งด้านการเมือง ด้านงบประมาณที่จำกัด และก็ยังถูกต่อต้านจากกลุ่ม NGO ด้วยเพราะเป็นเส้นทางสายใหม่ที่ต้องมีการเวนคืนตลอดเส้นทางนะคะ แต่ทว่ากลับเป็นโครงการที่มีเสียงเรียกร้องจากประชาชนทั้งภาคเอกชนหอการค้าจังหวัดต้องการให้มีการก่อสร้างมากที่สุดอีกสายหนึ่งจนกระทั่งมาถึงปี 2561 นะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติโครงการหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำเสนอผลการศึกษาซึ่งพบว่าโครงการมีผลตอบแทนและคุ้มค่าทางเศรษฐกิจและเป็นเส้นทางรถไฟที่จะมีศักยภาพสูงนะคะทั้งด้านการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวแล้วก็ถือว่าเป็นการปลดล็อก 60 ปีที่รอคอยค่ะผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะได้กล่าวว่าโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของมีระยะทาง 323.10 กิโลเมตรมูลค่าก่อสร้างอยู่ที่ 72,921 ล้านบาทกำหนดระยะเวลาก่อสร้าง 72 เดือนหรือประมาณ 6 ปีนะคะมีจุดเริ่มต้นจากสถานีเด่นชัยจังหวัดแพร่มุ่งหน้าขึ้นเหนือผ่านจังหวัดลำปางพะเยาไปสิ้นสุดบริเวณด่านพรมแดนเชียงของจังหวัดเชียงรายเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อการเดินทางและการขนส่งจากจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่อำเภอเชียงของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะคะไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวและจีนตอนใต้ที่เมืองคุนหมิงนะคะสนับสนุนการพัฒนาจังหวัดภาคเหนือเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจยกระดับอำเภอเชียงของให้เป็นโลจิสติกฮับของภาคเหนือและก็ส่งเสริมจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองโลจิสติกของภูมิภาคในอนาคตอีกด้วยค่ะ ขณะที่สามารถเชื่อมโยงกับประเทศจีนตอนใต้นะคะผ่านลาวมาไทยแล้วก็ไปยังท่าเรือแหลมฉบังรองรับการพัฒนาพื้นที่ EEC ได้อย่างสะดวกเชื่อมโยงการเดินทางขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบโดยสามารถเชื่อมต่อกับท่าเรือและสนามบินรวมไปถึงโครงข่ายทางหลวงภายในประเทศเป็นโครงการที่เชื่อมระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ แล้วก็เป็นอนุภาคลุ่มน้ำโขงได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ลดต้นทุนทางด้านการขนส่งอย่างยั่งยืน และเป็นการเปิดประตูสู่การค้าชายแดนภาคเหนือ เพิ่มช่องทางในการส่งออกสินค้าจากไทย และก็สร้างโอกาสที่ดีต่อการค้าการลงทุนของประเทศนะคะ โครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยเป็นการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ที่จะเปิดพื้นที่ 4 จังหวัดภาคเหนือ ที่เปี่ยมด้วยศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจและการค้า โดยผ่านพื้นที่ 59 ตำบล 17 อำเภอ 4 จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดแพร่ ลำปาง พะเยา และเชียงรายค่ะ มีสถานีทั้งสิ้น 26 สถานีนะคะ ประกอบด้วยสถานีขนาดใหญ่ 4 สถานี สถานีขนาดเล็ก 9 สถานี และป้ายหยุดรถ 13 แห่งนะคะ มีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกตามหลัก Universal Design แล้วก็มีการออกแบบรั้วกั้นแนวเขตสายทาง มีสะพานรถไฟ สะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ 40 แห่ง ทางรถยนต์ลอดรถไฟอีก 102 แห่ง มีทางเชื่อมรวมและกระจายจราจรนะคะ ตลอดจนสะพานลอยทางเท้าและทางรถจักรยานยนต์ข้าม และลอดทางรถไฟ แก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟ 254 จุด ตลอดแนวเส้นทางนะคะ เพื่อให้สามารถเพิ่มระดับความเร็วในการเดินทางขนส่งได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ยังมีลานขนถ่ายสินค้าอีกจำนวน 4 แห่ง และย่านกองเก็บและบรรทุกตู้สินค้าอีก1แห่งที่สถานีเชียงของบนพื้นที่กว่า 150 ไร่นะคะ พร้อมแนวถนนเชื่อมต่อด่านชายแดนเชียงของ โดยเส้นทางนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่ระยะทาง 77.20 กิโลเมตร มี 6 สถานีได้แก่ เด่นชัย สูงเม่น แพร่ แม่ขมี หนองเสี้ยว และ 2 ค่ะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางระยะทาง 52.40 กิโลเมตร มี 3 สถานีคือ แม่ตีบ งาว และปงเตา อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาระยะทาง 54.10 กิโลเมตร มี 6 สถานีคือมหาวิทยาลัยพะเยา บ้านโทกวาก พะเยา ดงเจน บ้านร้อง และบ้านใหม่ อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายระยะทาง 139.40 กิโลเมตร มี 11 สถานีคือป่าแดด ป่าแงะ บ้านโป่งเกลือ สันป่าเหียง เชียงราย ทุ่งก่อ เวียงเชียงรุ้ง ชุมทางบ้านป่าซาง บ้านเกียง ศรีดอนชัย และเชียงของเนื่องจากเส้นทางต้องผ่านภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและเขตอุทยานนะคะ จึงมีการออกแบบก่อสร้างเป็นคันทางระดับดิน และทางรถไฟยกระดับ รวมถึงมีการเจาะภูเขาก่อสร้างอุโมงค์ 4 แห่ง ระยะทางในอุโมงค์ทั้งขาขึ้นและขาล่องรวม 27.03 กิโลเมตร โดยที่จังหวัดแพร่เนี่ยมี 2 อุโมงค์ก็คือที่อำเภอ 2 โดยอุโมงค์ที่ 1 มีความยาว 1.175 กิโลเมตรอุโมงค์ที่ 2 ความยาว 6.240 กิโลเมตร อุโมงค์ที่ 3 จะอยู่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ความยาว 2.700 กิโลเมตรนะคะและอุโมงค์ที่ 4 อยู่ที่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายความยาว 3.400 กิโลเมตรซึ่งการเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขาลอดใต้ผืนป่าอุทยานทั้ง 4 อุโมงค์นอกจากจะเป็นไฮไลท์สำคัญของการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของแล้วนะคะยังจะสร้างมิติใหม่ที่จะเป็นอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยเหนืออุโมงค์รถไฟบ้านหินลับที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระที่มีระยะทางในอุโมงค์ทั้งขาขึ้นและขาล่องรวมกว่า 10.4 กิโลเมตร และด้วยสภาพที่ตลอดสองข้างทางที่สวยงามนะคะมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ผู้โดยสารนะคะจะเพลิดเพลินไปกับวิวผืนป่าที่เขียวชอุ่มและสดชื่นสบายตาเส้นทางรถไฟจะแล่นผ่านเทือกเขาสะพานสลับกับการลอดอุโมงค์จึงขึ้นแท่นเป็นเส้นทางรถไฟที่มีทัศนียภาพสวยงามและก็จะสร้างความประทับใจดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพสถานที่ท่องเที่ยวเดิมนะคะและก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ประกอบกับเส้นทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยจะลดระยะเวลาในการเดินทางได้เร็วกว่า 1-1 ชั่วโมงครึ่งนะคะเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์อีกด้วยจึงเป็นเส้นทางรถไฟแห่งอนาคตที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้าสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ที่เส้นทางตัดผ่านด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ทำการเปิดประมูลตามมติครม.ไปเรียบร้อยแต่มีการคัดค้านโครงการนะคะเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและให้ชะลอการประมูลหรือยกเลิกและจัดทำ TOR การจัดประมูลขึ้นใหม่โดยอ้างว่ามีข้อสงสัยกำหนด TOR เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มผู้รับเหมารายใหญ่มีการหัวราคาทำให้รัฐเสียประโยชน์เนื่องจากมีการเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางเพียง 60 ล้านบาทค่ะ ซึ่งทุกประเด็นข้อสงสัยนะคะการรถไฟเนี่ยได้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงว่าได้ดำเนินการโครงการตามมติคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 นะคะและดำเนินการประกวดราคาจ้างก่อสร้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560มีการจัดทำราคากลางคำนึงถึงประโยชน์ของภาครัฐและประเทศชาติเป็นสำคัญโดยใช้ราคากลางเดือนตุลาคม 2563 นะคะที่การรถไฟไม่ได้ปรับราคาใหม่หากใช้ราคากลางใหม่ในเดือนพฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนที่ประมูลงานนี้นะคะค่าก่อสร้างรวมทั้งโครงการเนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้นกว่า 4,600 ล้านบาทจึงทำให้รัฐเนี่ยประหยัดงบประมาณได้ถึง 4,600 ล้านบาทค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้ดำเนินการภายใต้โครงการข้อตกลงคุณธรรมซึ่งเป็นความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐโดยมีผู้สังเกตการณ์ที่กรมบัญชีกลางแต่งตั้งจำนวน 3 คนเข้าร่วมสังเกตการติดตามตรวจสอบทุกขั้นตอนค่ะ โครงการนี้นะคะมีการออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนไปแล้ว แล้วก็เปิดประมูลแล้วนะคะ โดยค่าก่อสร้างรวมกว่า 7.2 หมื่นล้านบาทเนี่ยจะเป็นเม็ดเงินที่จะลงสู่ระบบเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับฐานราก ที่จะเกิดการสร้างแรงงานสร้างงานกระจายรายได้ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในขณะนี้นะคะ และเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จโครงการเปิดให้บริการจะยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำมาค้าขาย ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัด ช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนช่วยกระตุ้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และถ้าหากโครงการนี้จะต้องเปิดประมูลใหม่นะคะ แน่นอนว่าจะต้องจัดทำ TOR ใหม่ ทำราคากลางใหม่ ใช้ต้นทุนปี 2564 ซึ่งราคากลางเนี่ยจะปรับสูงขึ้นแน่นอน เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมัน ราคาวัสดุหลักต่างๆ ที่ผันผวนอย่างมากจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ โดยเฉพาะราคาเหล็กที่พบว่ามีการปรับสูงขึ้นจากเดือนตุลาคม 2563 แล้วมากกว่า 40% อีกทางนะคะ ถ้าเกิดเปิดประมูลใหม่ก็จะทำให้เกิดความล่าช้า และก็ต้องเลื่อนโครงการออกไปอีกหลายปี ทำให้ประเทศเสียโอกาสในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ การประมูลใหม่ด้วยราคาใหม่ที่แพงกว่าเดิม สุดท้ายกลุ่มทุนผู้รับเหมาก็ได้รับประโยชน์ ทั้งหมดก็คือข้อชี้แจงของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ซึ่งถือว่าเป็นสายประวัติศาสตร์จริงๆค่ะ แอดเองก็หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปด้วยดีนะคะ เราจะได้เดินหน้าประเทศไทยกันสักที ถ้าท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ